พี่แสนดีใจได้รับจดหมายจากไปรษณีย์จ่าหน้าซองถึงพี่สอดซองสีนี่ไม่ใช่ใคร พี่จำแน่นอนว่าบังออนส่งถึงพี่ชาย เปิดอ่านดูข้างในตายตายจดหมายผิดซองตายตายจดหมายผิดซองเนื้อความจดหมายน้องเขียนบรรยายถึงชายคนอื่น บอกว่าทนขมขื่นพี่กลางพี่กลืนน้ำตาไหลนอง เจ้าใช้ถ้อยคำที่ว่าล้ำสำนวนร้อยกรอง พี่อ่านแล้วพับใส่ซองน้องมีผู้จองหลายคน น้องมีผู้จองหลายคน ซองนั้นเป็นของพี่ซองนั้นเป็นของพี่แต่จดหมายนี้สิเป็นของใคร บอกพี่หน่อยได้ไหมถ้าเขียนถึงใครก็หนอชอบคน ได้อ่านสำนวนจ้าจารู้ไหมน้ำตาของพี่จะหล่นยิ่งอ่านยิ่งช้ำสุดทนเพราะคนละไม่น่าหลายใจเพราะคนละไม่น่าหลายใจพี่แสนอาลัยรีบจอบจดหมายส่งให้น้องคืนหากแม้จะมีชาย
สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะ เด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะเด็กๆจ๋าเด็กๆเนี่ยได้เรียนไปในชื่อของเทคโนโลยีหรือว่าชื่อของเครื่องมือสื่อสารแล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะคุณครูสิริพันธ์
อ๋อ มีวิทยุค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรอีกคะ
มีโทรศัพท์ค่ะ
อ่าเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า ชื่อของเครื่องมือสื่อสารเนี่ยมีอะไรบ้าง เอ๊ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรคะคุณครูสิริพันธ์
อ๋อ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เครื่องมือสื่อสารค่ะ
โอ้ การใช้เครื่องมือสื่อสาร นั่นก็คือเด็กๆจะได้รู้ว่า เครื่องมือสื่อสารที่คุณครูนำมาแต่ละชนิด เขามีวิธีการใช้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยว เอ๊ะ วันนี้เรามีอะไรมาฝากคะ เอ๊ะ
มี
เด็กๆมีอะไรคะ
มีนิทานหรือเปล่าคะ
อุ๊ย คุณครูสิริพันธ์บอกว่าจะมีนิทานมาฝากเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปค่ะคุณครูสิริพันธ์ไปดูนิทานกันดีกว่า ตามมาค่ะ ตามมาค่ะ
ค่ะ
ณ บ้านหรรษา คุณแม่นั่งทำงานอยู่
เอ๊ะวันนี้งานยุ่งจังเลย ไม่รู้ว่าลืมนัดกับใครไว้บ้างนะ ฮะ สวัสดีค่ะ ฮะ เหรอคะ จ้า อ๋อ ค่ะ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  พรุ่งนี้เหรอคะ ค่ะ ฮะ อ๋อ ค่ะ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  ไปฉีดยาพรุ่งนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
คุณแม่คะ คุณแม่กำลังทำอะไรอยู่คะ
เอ๊ะ คุณแม่กำลังทำงานของคุณแม่สิคะลูกทำไมอะคะ มีอะไรบ้างคะไหนบอกแม่มาสิ
คือพอดีคุณครูสั่งให้น้องอะมาหางาน น้องก็เลยอยากจะขอยืมโน้ตบุ๊กของคุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคุณแม่บันทึกงานคุณแม่ก่อนนะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะคุณแม่
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะลูกนะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวคุณลูกจะรอนะคะ
เยอะไหมคะ เยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ แป๊บเดียว
คุณครูสั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
สั่งเมื่อเช้าค่ะคุณแม่
เหรอ เก่งจังเลยลูกแม่ เอ้ยกระตือรือร้นนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาได้เลยลูกได้เลยเนี่ยคุณแม่เซฟไปแล้วนะคะ ของคุณแม่นะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณแม่
ค่ะ
วันนี้คุณครูให้มาหาข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด เอ๊ะเราก็จะต้องเข้าไปใน Google อ่ะคุณครูบอกว่าให้ไปหาเกี่ยวกับภาพเกี่ยวกับการป้องกันโรคโควิด เอ๊ะทำไมแป้นพิมพ์ของคุณแม่ตัวเล็กจังเลยไม่เหมือนที่โรงเรียนเลย การ ป้องกัน เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ มันขึ้นมาแล้วกดได้เลย อ่า ทีนี้เราไปดูรูปภาพก็ไปคลิกที่ค้นหารูปเลย อ่า รูปภาพเกี่ยวกับโรคโควิดเยอะแยะเลย อ่า เลือกรูปใดรูปหนึ่ง เอ๊ะ อันนี้ได้หรือเปล่านะ การปฏิบัติตนระหว่างอยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สนใจอีกบ้างนะ ขอเลื่อนดูก่อน
เป็นไงลูก เสร็จแล้วยังคะ
ค่ะ เสร็จพอดีเลยค่ะคุณแม่
เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อยมากค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแม่สำหรับโน้ตบุ๊กนะคะ
เหรอ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ต้องทำงานต่อนะคะ
ค่ะ
ลูกไปนั่งอ่านหนังสือก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
เอ๊ะอ่านมากจริงๆ เด็กสมัยนี้มันเก่งมากเลย รู้จักจะค้นหาข้อมูลต่างๆที่คุณครูสั่งมา เอ๊ะ ไม่เหมือนสมัยก่อนนะ สมัยก่อนเนี้ยจะไม่มีเครื่องใช้สื่อสารแบบนี้เลย เก่งมากๆ คุณครูเขาก็สอนดีนะ ลูกสาวที่บ้านเนี่ยทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่ว่างไหมคะ เนี่ยค่ะหนูงงมากเลยค่ะ หนูกำลังเรียนเรื่องการเขียนจดหมาย คุณครูเขาก็บอกว่าให้เขียนจดหมายนะค่ะ แล้วก็ส่งไปให้กับเพื่อน แต่หนูไม่เข้าใจว่าเรามีโทรศัพท์ทำไมเราไม่โทรไปเลยล่ะคะคุณแม่
อ๋อ ลูกอย่างนี้ลูก สมัยก่อนนะเขาจะไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีคอมพิวเตอร์ อ่า สมัยก่อนถ้าเราจะติดต่อสื่อสารกับคุณปู่คุณย่ากับเพื่อน กับยายอะไรเนี่ยเราต้องเขียนจดหมายอ่ะลูก
อ๋อ
อ๋อไหนไหมแม่ดูสิ
แล้วจดหมายนี้จะไปถึงคุณปู่คุณย่าได้ยังไงคะเราไม่ได้ไปส่งนี่นา
อ๋อ เราต้องไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ ตู้ที่มีสีแดงอ่ะลูก เอ๊ะ อยู่ในตู้นั้นก็ประมาณสักสองถึงสามวันแล้ว ก็บุรุษไปรษณีย์ก็มาเก็บจดหมายแล้วก็ส่งตามที่หนูจ่าหน้าซองนะคะ นี่อย่างนี้ค่ะลูก อ่า ลูกจะเขียนถึงเพื่อนลูกเขียนเสร็จแล้วเหรอ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
เอ้ยทำไมลูกเก่งอย่างนี้ล่ะ
แต่ว่าหนูไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องเขียนก็เลยมาถามคุณแม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ ลูกเขียนเสร็จแล้วลูกก็พับสิคะ พับแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วลูกก็ใส่ในซองจดหมายเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า แบบนี้ลูกก็ติดให้สนิทเลยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ ลูกจ่าหน้าซองเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณครูสอนมาแล้วค่ะ
ลูกแม่เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลูกต้องไปติดสแตมป์ด้วยนะคะ
ขอตังค์ด้วยนะคะ ไม่มีตังค่ะ
อีกแล้วล่ะ เอาเท่าไหร่คะ
มันขายห้าบาทค่ะ
คุณเล็ก คุณแม่ให้แบงค์ร้อยไปนะคะ
เดี๋ยวหนูเอามาทอนให้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ลูกเดินดีๆนะคะ
ต้องไป ต้องไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ไปไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์ เอ๊ะ นี้จะต้องเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่คุณแม่บอกเราแน่ๆเลย เพราะว่าเขามีเครื่องหมายของไปรษณีย์ที่หมวกกันน็อก อ๋อ นี่ไง ตู้ไปรษณีย์ ตู้สีแดง เอาจดหมายใส่ลงไป อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะมีบุรุษไไปรษณีย์คนนี้ นำจดหมายที่เราเขียนเนี่ยไปให้เพื่อน เอ๊ะ ว่าแต่จะนานไหมนะ แต่คุณครูบอกเราว่าการส่งไปรษณีย์เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณสามหรือห้าวัน ไม่เป็นไรหรอก เพื่อนเรารอได้ เราก็จะรีบไปรอจดหมายของเพื่อนเราที่บ้านดีกว่า ไปแล้วนะ
อากาศร้อนจังเลยเนี่ยทำยังไงดีนะ โอ๊ยนั่งใต้ต้นไม้ดีกว่านั่งฟังเพลงด้วย
หมดกำลังใจแล้วเรียมเอ้ยข้าคงตายแน่ จะไถไปอีกก็กลัวแท้เพราะ
คุณยายค่ะหนูเอาหนังสือพิมพ์มาให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวยายจะดูซิวันนี้มีข่าวอะไรบ้างที่ อยากจะรู้จังเลยโอ้โห ตายแล้วแต่ไม่ได้เอาแว่นมาเนี่ย อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูไปก่อน โอ้โห อุ๊ย โรงเรียนก็จะเปิดแล้วเนี่ยหลานๆจะได้ไปโรงเรียนแล้ว ดูสิ อืม โอ้ ข่าวอะไรเนาะ โควิดติดเยอะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูกิ่งแก้วนะคะแต่เอ๊ะเมื่อกี้คุณครูกิ่งแก้วนั่งดูเด็กๆอยู่นะคะ เห็นว่าเด็กๆเนี่ยได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้เครื่องมือสื่อสารใช่ไหมคะ คุณครูกิ่งแก้วเห็นมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุ ทีวี โทรศัพท์ใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละชนิดเนี่ยมันก็ใช้ใน ใช้สื่อสารที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นการดู การฟังหรือว่าการติดต่อสื่อสารใช่ไหมคะอ่าและก็ในวันนี้นะคะ คุณครูกิ่งแก้วมีบัตรคำนะคะ มาฝากเด็กๆแค่หนึ่งคำเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเด็กๆนะคะ มาฝึกออกเสียงพร้อมกับคุณครูกิ่งแก้วนะคะ ออกเสียงดังๆเลยนะคะ เด็กๆค่ะ ดูข่าวสาร อีกหนึ่งครั้งค่ะ ดูข่าวสาร อ่านอกจากคำที่คุณครูกิ่งแก้วมีมาฝากเด็กๆแล้วนะคะ คุณครูกิ่งแก้วยังมีเกมมาให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกการสังเกตกันนะคะ ก็คือการวงก มตัวพยัญชนะนะคะ ที่มีในคำ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าในคำที่คุณครูกิ่งแก้วให้มานะคะ มันมีตัวพยัญชนะตัวอะไรบ้างนะคะอ่ะตัวแรกเลยนะคะก็คือดอเด็กอ่าเก่งมากเลยค่ะ ตัวที่สองนะคะ ขอไข่ ตัวต่อไปค่ะ วอแหวน ตัวต่อไปนะคะ สอเสือ และตัวสุดท้ายค่ะ รอเรือ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ในสองแถวด้านล่างเนี่ย คุณครูจะมีตัวพยัญชนะมาทั้งหมด แปด ตัวนะคะอ่าแต่ว่ามันจะมีบางตัวที่ไม่ได้มีในคำนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะต้องใช้สายตาเนี่ยสังเกตให้ดีว่าตัวไหนที่ไม่มีในคำเราก็ไม่วงกลมนะคะ เข้าใจไหมคะอ่าถ้าเข้าใจแล้วเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะเด็กๆดูนะคะ ตัวแรกคือโดเด็กอ่าโดเด็กของคุณครูกิ่งแก้วอยู่แถวที่หนึ่งหรือว่าแถวที่สองคะช่วยคุณครูกิ่งแก้วหาหน่อยนะคะอ่ามีคนบอกคุณครูว่าอยู่แถวที่สองค่ะคุณครูกิ่งแก้วอ่าอยู่แถวที่สองตัวไหนเอ่ยตัวนี้ไหมคะอ่าไม่ใช่ตัวนี้อ่าตัวนี้ได้ไหมอ่าถูกต้องนะคะอ่าแล้วเราก็มาดูสิคะว่ามันเหมือนกันไหมเหมือนกันไหมคะถ้าเหมือนกันเราต้องทำยังไงคะวงกลมใช่ไหมคะเด็กๆก็จับดินสอขึ้นมาแล้วก็วงกลมเลยนะคะอ่าตัวแรกของเราเสร็จไปแล้วนะคะต่อไปตัวที่สองนะคะก็คือขอไข่ขอไข่ของเราที่หัวของมันเนี่ยมีหยักไหมคะไม่มีใช่ไหมคะดังนั้นเรามาดูซิว่ามันคือตัวไหนตัวนี้ไหมคะไม่ใช่เพราะว่าตัวนี้เนี่ยที่หัวของมันเนี่ยมีหยักใช่ไหมคะอ่าตัวนี้ไหมคะถูกต้องค่ะเพราะว่าตัวนี้ที่หัวของมันไม่มีหยักซึ่งเราเรียกว่าขอไข่นะคะดังนั้นถ้าเราเจอแล้วเราก็วงกลมเลยค่ะอ่าตัวต่อไปนะคะเราใช้สวมไว้ที่มือตัวอะไรเอ่ยวอแหวนใช่ไหมคะอ่าสวมไว้ที่นิ้วมือสวยๆของเราเลยนะคะก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะแต่เอ๊วอแหวนของคุณครูกิ่งแก้วเนี่ยอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวมาช่วยครูกิ่งแก้วหานะคะอืมเอ๊ะคุณครูกิ่งแก้วเจอแล้วค่ะใช่เลยค่ะมันคือตัวนี้นี่เองนะคะถ้าเราเจอแล้วเราก็วงกลมเลยค่ะ อ่า หมดหรือยังคะพยัญชนะในคำหมดหรือยังคะ ยังไม่หมดค่ะคุณครูยังเหลืออีกสองตัวนะคะก็คือสอเสือ อ่า สอเสือของเรานะคะมีหางไหมคะ อ่าเสือของเรามีหางด้วยนะคะให้เด็กๆสังเกตดีๆนะคะว่าสอเสือจะต้องมีหางด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูกิ่งแก้วไปหาก่อน อุ๊ยตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีหางใช่ไหมคะอ่าคุณครูกิ่งแก้วหาใหม่ละกัน เอ๊ะตัวนี้ได้ไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะเพราะว่ามันพาหางมาด้วยค่ะเด็กๆค่ะเราเลยเรียกมันว่าสอเสือนะคะอ่ะเจอแล้วเราก็วงกลมเลยค่ะ อ่าหมดหรือยังคะ ยังค่ะคุณครูกิ่งแก้วจับไปแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวอะไรคะ อ่ารอเรือค่ะเพราะว่าคุณครูกิ่งแก้วจะพายเรือไปหารอเรืออยู่ไหนนะ ตัวนี้ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เอ๊ะตัวนี้ก็ไม่ใช่อีกตัวนี้ได้ไหมคะอ่าถูกต้องค่ะเจอเรือแล้วเราก็วงกลมเลยค่ะเดี๋ยวมันจะหายไปอีกนะคะ อ่าครบหรือยังคะ ครบแล้วใช่ไหมคะซึ่งตรงกับพยัญชนะในคำทุกตัวเลยนะคะส่วนตัวที่เราไม่วงเพราะว่ามันไม่มีในคำนะคะเราก็เลยไม่ต้องวงนะคะและเด็กๆอย่าลืมนะคะกลับไปฝึกนะคะทบทวนนะคะเด็กๆก็จะได้รู้จักพยัญชนะครบทุกตัวเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองมือตีกองสามสี่ดูให้ดีห้าหกส่องกระจกเจ็ดแปดถือปืนแฝดยิงโป้งโป้งเก้าสิบกินกล้วยดิบปวดท้องเอ่ยสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูสิริมานะคะวันนี้ครูสิริมาเนี่ยเอาเครื่องมือสื่อสารมาให้เด็กๆดูนะคะ เอ๊ะแต่ว่ามันมีหลายอย่างเลยนะคะแล้วมีคำสั่งอยู่ว่าจะให้เด็กๆเนี่ยนับภาพแล้วแทนค่าด้วยตัวเลขนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกับครูสิริมาเลยนะคะเด็กๆพร้อมนะคะเอาเดี๋ยวนับด้วย หนึ่ง สอง สามเอ๊ะนับได้กี่ภาพคะเมื่อกี้นับได้สามภาพใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูตัวเลขข้างล่างนะคะ เอ๊ะตัวไหนเอ่ยคือเลขสาม เด็กๆดูให้ดีนะคะ ตัวไหนเอ่ยตัวนี้ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ตัวนี้ล่ะ ใช่ค่ะเอาละ เด็กๆดูนะคะนี่คือเลขสามเราก็จะติดที่ โทรศัพท์นะคะ เอาละเสร็จแล้วต่อไป เรามาดูวิทยุ วิทยุมีกี่เครื่องเด็กๆช่วยนับครูสิริมาด้วยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่นับอีกครั้งหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง สามสี่เอ๊ะตัวไหนเอ่ยที่เป็นเลขสี่เด็กๆช่วยหาครูสิริมาหน่อยแล้วตัวนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ล่ะ ไม่ใช่ และตัวนี้ล่ะใช่ไหมคะเด็กๆใช่ไหมคะใช่แล้วครูสิริมาติดตรงนี้นะ ติดที่วิทยุมีสี่เครื่อง เอาครบแล้วนะคะเอาต่อไปเรามาดูคอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆช่วยนับด้วยนะคะนับด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีกี่เครื่องคะเด็กๆมีห้าเครื่องตัวไหนเอ่ยคือเลขห้า ตัวนี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะตัวนี้ล่ะ ใช่นะคะเดี๋ยวมาติดที่เครื่องมือคอมพิวเตอร์นะคะ เสร็จแล้วเอาต่อไปเรามาดูอีก นะคะโทรทัศน์วันนี้ครูติมาเอาเครื่องมือสื่อสารให้เด็กๆดูเยอะๆเลยนะคะเอาช่วยนับด้วยนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้ยวันนี้ทำไมเยอะจังเลยเอาอีกครั้งหนึ่งนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกเครื่องนะคะโทรทัศน์นะคะครูติมาก็ติดที่ตรงนี้ มีโทรทัศน์หกเครื่องนะคะเอาต่อไป อันสุดท้ายนะคะ เป็นจดหมายนะคะเด็กๆช่วยครูสิริมาช่วยนับจดหมายด้วยนะคะเอานับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วยนับอีกครั้งหนึ่งนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่ามีตัวสุดท้ายเลยนะคะ มี จุดหมายเจ็ดนะคะ เห็นไหมคะนี่ทั้งหมดเครื่องมือสื่อสารที่ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูก็เอามาให้เด็กๆช่วยดูนะคะ เด็กๆได้รู้จักตัวเลข เด็กๆได้รู้จักเครื่องมือสื่อสารนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฟังเพลงไหมคะคุณครูอรพันธ์
อ๋อกำลังฟังงานอยู่เลยค่ะคุณครูพิสมัย
อืมสวัสดีค่ะคุณครูอรพันธ์
สวัสดีค่ะคุณครูพิสมัยสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูอรพันธ์ค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ
การใช้เครื่องมือสื่อสารค่ะคุณครูพิสมัย
นอกจากเรียนรู้เรื่องเครื่องมือสื่อสารแล้ววันนี้เด็กๆได้ฟังนิทานหนึ่งเรื่องด้วยนะคะคุณครูอรพันธ์
ใช่ เป็นนิทานเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือสื่อสารนั่นเองค่ะคุณครูพิสมัย
ค่ะแล้วในนิทานเนี้ยมีเครื่องมือสื่อสารอะไรบ้างคะคุณครูอรพันธ์
อ๋อ ในนิทานนะคะก็จะมีโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ และก็วิทยุค่ะคุณครูพิสมัย
ใช่แล้วค่ะคุณครูอรพันธ์เมื่อกี้คุณครูอรพันธ์ใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหาอะไรคะ
อ๋อ คุณครูอรพันธ์ก็ใช้ค้นหาข้อมูลนะคะ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ค้นหาข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะนำไปทำผลงานหรือว่าค้นหาข้อมูลที่ทางโรงเรียนเนี่ยได้สั่งให้หานะคะ ค้นหาอะไรก็ได้ค่ะ กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเนี่ยเราสามารถค้นหาได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะนอกจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล้วก็ยังมีโทรศัพท์ด้วยนะคะโทรศัพท์บ้านนะคะแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะคะโทรศัพท์บ้านนี้เราไม่สามารถพกพาไปไหนได้นะใช่ไหมคะคุณครูอรพันธ์
ใช่ค่ะโทรศัพท์ตั้งโต๊ะ
แต่โทรศัพท์มือถือนี้เราสามารถพกพาไปไหนได้สะดวกเลยค่ะเอ๊ะแล้วโทรศัพท์เนี่ยมีไว้ทำอะไรคะคุณครูอรพันธ์
โทรศัพท์ไม่ว่าเครื่องไหนนะคะ จะเป็นโทรศัพท์บ้านหรือว่าโทรศัพท์มือถือนะคะ ใช้ติดต่อสื่อสารกับบุคคลที่อยู่ห่างไกลจากเรานั่นเองค่ะ คุณครูพิสมัย
อ๋อแล้วนอกจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กโทรศัพท์มือถือแล้วเมื่อกี้คุณครูเห็นในนิทานคุณยายเนี่ยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยนะคะคุณครูอรพันธ์แสดงว่า
อ๋อใช่ค่ะ
การใช้เครื่องมือสื่อสารมีอะไรอีกคะ
มีหนังสือพิมพ์แล้วก็มีอะไรคะ ตัวนี้คืออะไรคะคุณครูพิสมัย
อ๋อเมื่อกี้คุณครูพิสมัยฟังเพลงมาสนุกมากเลยค่ะคุณครูอรพัน มันก็คือวิทยุนั่นเองค่ะ วิทยุนี้ใช้ในการฟังเพลง นอกจากฟังเพลงแล้วคุณครูอรพันธ์รู้ไหม ดูข่าวฟังข่าวสารในชีวิตประจำวันในแต่ละวันได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ฟังข่าวเกี่ยวกับโรคโควิด เราก็สามารถที่จะฟังจากวิทยุเครื่องนี้ได้เหมือนกันค่ะเด็กๆ แล้วนอกจากวิทยุแล้วเรายังมีอะไรอีกคะคุณครูพิสมัย
คุณครูพิสมัยเห็นจดหมายค่ะคุณครูอรพันธ์
อ่าใช่ค่ะ ยังมีจดหมายที่จะเป็นเครื่องมือสื่อสารได้นะคะ เมื่อก่อนเราจะใช้อ่าจดหมายนี่แหละนะคะ ใช้โดยการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะคะ แต่สมัยนี้พัฒนาขึ้นแล้วนะคะ เปลี่ยนจากจดหมายมาเป็นโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ
อ๋อ
คุณครูพิสมัย
ค่ะคุณครูอรพันธ์แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณครูพิสมัยเชื่อว่าที่บ้านของเด็กๆเนี่ยต้องมีแน่นอนเลยนะคะ นั่นก็คือโทรทัศน์นั่นเองค่ะคุณครูอรพันธ์เอ๊ะโทรทัศน์เนี่ยมีไว้ใช้ทำอะไรคะคุณครูอรพันธ์
ค่ะ โทรทัศน์เหรอคะ ก็ไว้ดูการ์ตูนหรือว่าดูข่าวก็ได้อีกเหมือนกันค่ะ นอกจากฟังข่าวจากวิทยุแล้วเราก็สามารถที่จะดูข่าวจากทีวีได้อีกด้วยค่ะคุณครูพิสมัย
อ๋อเยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณครูอรพันธ์วันนี้เด็กๆได้รับความรู้ในการใช้เครื่องมือสื่อสารหลายอย่างเลยใช่ไหมคะคุณครูอรพันธ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณครูพิสมัย เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนด้วยว่าการใช้เครื่องมือสื่อสารแต่ละอย่างเนี่ยเขาใช้กันอย่างไรนะคะ คุณครูพิสมัย
ใช่แล้วค่ะคุณครูอรพันธ์เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะคุณครูก็ยังมีคลิปวิดีโอดีๆมาฝากเด็กๆอีกเยอะแยะเลยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะเด็กๆ